ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สัจจะ ความจริงสามอย่าง สัจจะความจริงสามอย่างในประการแรกก็คือ วาจาสัจจะ หรือคำพูดที่ เป็นสัจจะเป็น ความจริง คำพูดที่พูดออกไปแล้ว ตรงกับสิ่งที่เป็นจริง มีก็ว่ามี เห็นก็ว่าเห็น ไม่มี ก็บอกไม่มี ไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็น คือพูด ตามความเป็นจริง ที่ตนเองได้เห็นมา รู้มา สัจจะคือความจริง วาจา สัจจะ เป็นคุณธรรมที่ ผู้เจริญทั้งหลาย ควรนำไปประพฤติปฏิบัติ ในประการที่สอง ญาณสัจจะ จริงญาณ คือรู้ตามสภาพ ตามความเป็นจริง ของ สัจธรรม ที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่รอบตัวเรา ก็จะเป็นเหมือนกันหมดนั่นก็คือ ญาณคือ ความจริงหรือว่า ญาณสัจจะ อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์ อนัตตาความไม่มีตัวตน ทั้งสามอย่างนี้เป็น ญาณสัจจะ คือความจริง ของชีวิตของสัตว์ทั้งหลายหรือว่ามนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะชาติใดภาษาใดก็เป็นอย่างนี้ เป็นเรื่องของ ทุกรูปทุกนามตกอยู่ใน ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตน และสิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา เราต้องเข้าไปเห็นความจริงญาณสัจจะ อันนี้ ในประการที่สาม มรรคสัจจะ มรรคคือความจริงหรือว่าจริง คือทางเดิน ไปสู่ ความพ้นทุกข์ หรือว่าเดินไปสู่ มรรคผลนิพพาน ทางนี้ก็คือ มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา พูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตด้วยความ ชอบธรรม สัมมาวายามะ คือมีความเพียรพยายามที่ชอบ สัมมาสติ ระลึกถึง สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม แล้วก็สัมมาสมาธิ ตั้งจิตตั้งใจ ไว้ชอบ สัจจะ ความจริงทั้งสามอย่าง ก็คือ วาจาสัจจะ ญาณสัจจะ มรรคสัจจะ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา สำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเจริญพร